สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผม ZSilver ครับ กับในรายการสุดพิเศษนะครับ เชลซีที่มีคูตินโญ่ลิเวอร์พูลที่มีตีโมแวนเนอร์แล้วก็กลับสวัสดีครั้งหนึ่งครับกับปีใหม่ไทย นั่นคือช่วงสงกรานต์นะครับผม นั่นก็คือในระหว่าง 13 ถึง 15 เมษายนนี้ แต่ว่าเพราะไวรัสโควิด -19 นะครับ ก็เลยทำให้ทุกคนต้องกักตัวอยู่บ้านเพื่อชาติกันนั่นเองนะครับผม ก็บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง คู่ครับที่น่าสนใจแล้วก็เป็นหนึ่งคู่สุดท้ายแล้วนะครับ ระหว่างซีรีส์มโนแมชที่เราจะทำในวันนี้คือคู่สุดท้ายแล้วครับผม ระหว่างเชลซีเจอกับทางด้านลิเวอร์พูลให้มันเข้าธีมสงกรานต์หน่อยครับ ก็ขอปะแป้งหน่อยครับผมนะฮะขอปะแป้งทุกคนหน่อยครับนะฮะเอาแป้งไปครับ แล้วก็ต้องปะแป้งด้วยนะครับผมไม่สุดยอดจริงๆ ไม่รู้หน้าขาวประมาณไหน <laughs> ไม่น่าเล่นเลยกู <laughs> ติโมแวนเนอร์ครับ ใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับ ปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย นะในชุดของลิเวอร์พูลถือว่าเข้ากันพอสมควรครับผมนะไม่รู้ว่าฟิลิเป้คูตินโญ่จะเข้ากับเชลซีหรือเปล่าต้องไปดูกันในวันนี้ครับ เราไปดู line up ของเชลซีมาในระบบ 4-3-3 นะครับฟิลิเป้คูตินโญ่วันนี้ยืนมิดฟิลด์คู่กับทางด้านเอ็นโกโรกองเต้ที่เป็นตำแหน่ง box to box คูตินโญ่นี่น่าจะเล่นเป็นมิดฟิลด์แบบทางด้าน playmaker ครับส่วนทางด้านฮาคิมเซียกที่เชลซีซื้อมาแล้วนะครับก็เป็นทางด้านปีกขวาน่าสนใจจริงๆครับสำหรับเชลซีในวันนี้ครับกองหน้าก็ยังเป็นโอลิเวียชิรูเหมือนเดิมครับ มาตำแหน่งที่น่าสนใจนั่นคือฮาคิมเซียกับฟิลิเป้คูตินโญ่ครับโอ้โหเรามาดูทางด้าน ลิเวอร์พูลกันครับผม ลิเวอร์พูลครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับวันนี้ใช้ 3 ประสานแดนหน้าซาดิโอมาเน่โมฮัมเหม็ดซาลาห์และศูนย์หน้าตัวเป้านั่นคือตีโมแวร์เนอร์ครับกองกลาง 3 คนนะครับมีจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับผมที่เล่นเป็นตำแหน่งทางด้าน holding midfield แล้วก็ มิดฟิลด์คู่กันนะครับระหว่างไวนาดุมแล้วก็ทางด้านนะโรเบโตเฟมิโนนั่นเองครับโอ้โหน่าสนใจจริงที่เฟมิโนนะครับที่วันนี้ยืนมาเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์นั่นเองนะครับผม ส่วน แดน ปากกาหลังแดนสุดท้ายนะครับของลิเวอร์พูลนะครับผมเทรนต์อาร์โนโรเบอร์สัน โกเมสแล้วก็ฟันไดนั่นเองครับก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละครับลิเวอร์พูลจัด line up มาแบบนี้ครับ นะฮะ line up แบบว่าที่คนอาจจะคาดเดาได้ แล้วดูจังหวะนี้เปิดให้กับคูตินโญ่สวยนะครับเชลซีตัดภาพมาถึงจังหวะครองบอลฟิลิเป้คูตินโญ่ คูตินโญ่ยังมองอยู่ครับมีจอร์จินโญ่คอยประคองแต่คูตินโญ่ sweep เปลี่ยนมาฝั่งขวาบ้างเซซ่าแอสปริกเวนต้าให้มาที่เอ็นโกโลกองเต้ชิงกัน 1-2 นะครับเอ็นโกโลกองเต้มาที่ฮาคิมเซียกฮาคิมเซียกให้ไม่ถึงแต่เข้าทางซีเยก1-0 น อ้าวแต่ล้ำหน้าครับแม่จังหวะนี้ครับฮาคิมเซียก โอ้ยืนในตำแหน่งล้ำหน้าครับ ดูจังหวะปาดให้ชิรูแตะไม่ได้แต่โกเมสครับที่น่าจะส่งคืนหลังให้อาลีซงเคลียร์ครับแต่ว่าผู้ตัดสินยกธงล้ำหน้าไปครับ น่าเสียดายจริงๆครับ โอ้โห เล่นกันสั้นไอซงเบเกอร์ให้กับทางด้านฟันไดมาที่โรเบอร์สันไม่แต่ฮาคิมเซียกแย่งมาได้แต่จังหวะชิรูเข้ากลางให้กับเอ็นโกโลกองเต้ มาที่จอร์จินโญ่ฟิลิเป้คูตินโญ่เจอทีมเก่าอย่างลิเวอร์พูลด้วยครับฮาคิมเซียกจะเปิดก็ยังติดโรเบอร์สันเล่นกับมาเน่ เอาเลยครับทางด้านเฟมิโนแอนเดอร์สันคืนหลังมาเซตกันใหม่ที่โกเมส เปลี่ยนมาฝั่งขวาบ้างครับ ไวนาดุม แฮนเดอร์สันยกมาจังหวะนี้ความเร็วกวนต้าไม่น่าทันมาเน่เอาบอลลงมาเน่เลี้ยงจี้ไปมาเน่ปาดมาแม่เกป้าอ่านขาดครับมาเน่กาจะจ่ายให้กับตีโมแวนเนอร์แต่ว่าจังหวะนี้ครับแวนเนอร์ไม่ถึงจริงๆครับ เปลี่ยนมาลูกนี้ไวนาดุมให้กับโมซาร่าตอกส้นมาที่ไวนาดุมโมซาร่าไม่ ยังครับยังเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูลอยู่ ยังได้บุกต่อเนื่องโมซาร่าไปแล้วแต่ก็ไม่ผ่านอลองโซ่ครับดักได้ โพลิสิตคืนหลังมาที่ลูดิเกอร์ให้กับทางด้าน โอ้โหและดูครับ แม่ผมเห็นคูตินโญ่นี่จะพากเป็นจอจินโญ่อย่างเดียวเลยครับเพราะว่าชื่อคล้ายๆกันนะจอจินโญ่กับคูตินโญ่ ซิลิบัมผมอาจจะสับสนนิดนึงครับ <laughs> ฮาคิมซีเอ็กโอ้โหจ่ายมาลูกนี้ตัดหลังได้สวยและดูเปิดของเกวนต้าไม่ถึงแต่ชิลูมงเสยมาภูริสิทธิ์ยิงโอ้โห เข้าด้วยครับ1-0จากคริสเตียน พูลิสิต โอ้โหเชลซียิงท่ายากครับท่ายากจริงๆนะคริสเตียนพูลิสิตยากตั้งแต่ชิลูเลยครับ <laughs> ชิลูมงเสยมาไม่ล้ำหน้าคริสเตียนพูลิสิตตัดสินใจ ฟาดบอลเล่ลูกนี้เรียบร้อยสิครับ โอ้โหแล้วยิงสวยด้วยครับมุมนี้ได้ด้วยเจเกนเขาบอกโอ้โหสวยจริงๆ <laughs> คริสเตียนพูลิสิตยิงขึ้นนำให้กับเชลซี1-0แล้วครับ แหมเจ้าหนูคนนี้ยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับทุกคนอย่าลืมนะครับผม แอนเดอร์สัน ลิเวอร์พูลก็ต้อง ตั้งเกมกันใหม่เลยครับ โรเบโตเฟมิโนยกมาลูกนี้ให้กับมาเน่ไม่ถึงครับ ติดกวนต้าอยู่เอ็นโกโรกองเต้ให้กับซูมา จอจินโยเล่นกับซูมารูดิเกอร์จับบอลลั่นนิดนึงแต่ว่าพาบอลขึ้นหน้าไปเองแต่สุดท้ายก็ต้องจ่ายที่คูตินโญ่นะครับ แต่ตอนนี้รูดิเกอร์ต้องคืนหลังครับให้กับเกป้าอาลีซาบลากาซูมาเล่นกับรูดิเกอร์ จอจินโญ่รูดิเกอร์ มาที่มาคอสอลองโซ โปลิสิตแหมแต่ซาร่าครับทางลายจังหวะของเชลซีได้ ปุลิสิตสวับไปแต่ว่าก็ติดมาเน่ครับ เฟมิโนให้กับทางด้านติโมแวร์เนอร์คืนแฮนเดอร์สันแต่ก็ติดคูตินโญ่หาคิมเซียกเสียบอลเลยครับ โรเบอร์สันแฮนเดอร์สันคืนที่โรเบอร์สัน แอนดรูโรเบอร์สัน ยังเคลื่อนที่ได้ไม่ค่อยมากนะสำหรับลิเวอร์พูล แวร์เนอร์ให้กับทางด้านไวนาดุม เทรนต์อาโน เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนไหลให้กับซาร่าโมซาร่า ซาร่าให้กับทางด้านไวนาดุม จากคอแต่ติดกองเต้ต้องเคลียร์ออกก่อนครับเอ็นโกโรกองเต้ ฮาคิมซีเยกให้ที่คูตินโยเล่นกับซีเยกเล่นมาลูกนี้จะเฟมิโน่ครับ ประกบคูตินโยอยู่หมัดเลย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าฟิลิเป้คูตินโยกับ ทางด้านโรเบโตเฟมิโน่เคยเล่นด้วยกันหรือเปล่านะครับถ้าสมมติเคยเล่นด้วยกันหรือยังไงแฟนบอลลิเวอร์พูลสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างด้วยนะครับผม นะครับ โรเบอร์สัน ติโมแวร์เนอร์ให้กับมาเน่เลยครับทางด้านเฟมิโน่ไหลให้กับแวร์เนอร์กระชากลูกนี้เจอรูดิเกอร์ครับ แต่ลูกนี้ลิเวอร์พูลยังแย่งไม่ได้บอลอยู่ที่ไวนาดุม สุดท้ายเสียบอลจนได้ครับแต่ยังเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูล กองเต้โฉบได้แล้วแต่ว่ากองเต้บอกว่าจิ้มออกดีกว่านะฮะ เปิดมาอีกทีลูกนี้กวนต้ามงเคลียร์ออกมาแถว2เป็นฮาคิมซีเยกที่เก็บบอลได้ฮาคิมซีเยกมีพื้นที่ให้วิ่งแต่ซีเยกความ speed ต้นแกดีครับ speed ไปแกบอกเลยว่าไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ฮะ ลูกนี้ก็ฟาวจนได้ครับผม จอแดนแฮนสันไปดึงไปพัวพันจากด้านหลังทางหน้าฮาคิมเซียก แม่ แฮนเดอร์สันถึงกับโอ้ no ไม่นะ นี่ครับจังหวะเซียกจะไปเองแต่ว่าสุดท้ายฟาวครับแฮนเดอร์สันไปดึงก่อนผู้ตัดสินก็ บอกว่าแฮนเดอร์สัน you ดึงฮาคิมเซียกนะ you ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเสื้อมันขาด <laughs> เสื้อมันยิงบางๆ you great player นี่บางมากเลยนะ <laughs> ครับจอร์จินโญ่ทำการเปิดโค้งๆลูกนี้ชิรูเลยแต่ว่าคนที่ไม่ถึง นั่นก็คือ คนที่คาดไม่ถึงอลองโซเก็บแต่สุดท้ายก็เสียบอลกับซาร่าสุดท้ายอลองโซก็ไปฟาวเองครับ ไปดึงพัวพันกับโมฮัมเหม็ดซาร่านะเมื่อกี้ก็เตือนไปแล้วนะกรรมการเตือนไปแล้วว่าดึงข้างหลังนี่เสื้อมันจะขาดแล้วก็ทำการฟาวได้นะกรรมการบอกอย่างนี้นะ นี่ครับอลองโซไปพัวพันดึงฉุดรั้งกระชากลากไม่ให้ไปครับสุดท้ายได้รับใบเหลืองไปอลองโซก็คงจะบ่นในใจว่าโอ้จังหวะนี้ทำไม โรเบโตเฟมิโน่ไม่ฟาวบ้างนะครับ ไม่ฟาวครับ นะแต่สุดท้ายอลองโซฟาว นะแล้วก็ได้รับใบเหลืองด้วยนะครับผม อยู่ที่เจตนาด้วยครับการฟาวไม่ฟาวนะครับไวนาดุมครอสมาลูกนี้ให้กับมาเน่ไปนะครับมาเน่ดึง รอจังหวะเฟมิโน่ในกรอบเขตโทษจ่ายมาไม่มีใครตรงกลางเอ็นโกโรกองเต เอ็นโกโรกองเตให้กับทางด้านคริสเตียนพูลิสิตคริสเตียนพูลิสิตมีพื้นที่จะกระชากแต่อยากจะตบให้กับคูตินโญ่แต่ก็ติดเทรนต์อาโน คูตินโญ่มงมาลูดิเกอร์ให้กับอลองโซมาที่ฟิลิเป้คูตินโญ่ มาคอสอลองโซ จ่ายก็ไม่ถึงเลยครับ โมซาร่าก็เสียบอลจนได้ฮะ อันนี้เชลซี pressing เร็วจริงๆครับ เอ็นโกโรกองเต้ กองเต้ให้กับชีลูเล่นกับเอ็นโกโรกองเต้กองเต้มาที่ฮาคิมเซียกให้กับเอ็นโกโรกองเต้ กองเต้ยังไม่เปิดครับก็ยังติดแหมลูกนี้มาเน่ให้มาที่จีโมไวเนอร์ ไวเนอร์จะคืนที่มาเน่ครับแต่กวนต้าประกบอยู่ ทางด้านฟิลิเป้คูตินโย คูตินโย จะไปเองก็จะติดจอร์แดนเฮนเดอร์สันหม่งมาลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่กองเต้เสียบอลให้กับลิเวอร์พูล ครับลิเวอร์ได้ counter attack ติโมไวเนอร์ส ไวเนอร์สให้กับโมซาร่าโมซาร่าคืนที่เทรนอาโนให้กับซาร่าสวยครับจังหวะนี้ซาร่าเปิดมาแฮนเดอร์สันไม่ถึงติดซูมมา แถว2คูตินโยโอ้โหท่าเยอะนิดนึงครับฟิลิเป้คูตินโย ก็จบไปแล้วครับครึ่งแรกครับเชลซี ยิงประตูขึ้นนำให้ ลิเวอร์พูลยิงเชลซียิงประตูขึ้นนำให้ลิเวอร์พูลตามหลังอยู่1ลูกครับนั่นคือคนทำประตู ทางด้านคริสเตียนพูลิสิตบุตรแห่งซีซินเวอร์นั่นเองนะครับผมกระโดด volley สุดสวยจริงๆนะครับต้องไปติดตามครึ่งหลังว่าเจเกนคอปจะแก้เกมมาดีขนาดไหนสู้กับแลมพาร์ดได้หรือไม่ไปเจอกันครึ่งหลังเลยครับผมใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ซีซินเวอร์นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย เปอร์เซ็นต์การครองบอลครับเชลซี 55% ครับลิเวอร์พูล 45% ครับแหมน่าจะมีเหมือนตอนนี้ก็จะแอบจะมีคนกระซิบอยู่เฮ้ยทำไมเชลซีมันเล่นดีจังเลยไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> มันเป็น AI นะครับหรือคอมพิวเตอร์เจอกันนั่นเองครับไม่ใช่ใครเล่นไม่มีคนเล่นนะครับ ย้ำอีกทีว่าไม่มีคนเล่นนะครับผม ดูจังหวะนี้พูลิสิตก็เสียบอลให้กับไวนาดุม นะครับแล้วโอกาสยิงเชลซี1ครั้งตรงกรอบ1ครั้งเป็น1ประตูครับแล้วก็ลิเวอร์พูลยังไม่มีโอกาสยิงแม้แต่ครั้งเดียวในครึ่งแรกครับผม แล้วมีคนบ่นในใจว่าโอ้ทำไมพี่ทาแป้งสงกรานต์น้อยจังนะครับทาอีกก็ได้ครับ เอาครับกลับมาพากบอลดีกว่าหน้าขาวจริง <laughs> เมื่อกี้โรยแป้งไปครับน่าจะมีคนคอมเมนต์บอกไม่ใช่คอมเมนต์เราพูดในใจครับเอ้ยปะแป้งน้อยไปป่ะ สงกรานต์ทันทีแล้วดูมาเน่ครับมาเน่ให้มาแวนเนอร์ยิงโอ้โหติซูมาจังหวะฟิลิเป้คูตินโญ่ให้ที่ ซีเย็กมาที่ชิ รูคืนที่ซีเย็กคูตินโญ่ให้กับโอ้โหพูลิสิตคืนหลังมาที่กองเต้ เอ็นโกโรกองเต้มาที่คูตินโญ่ คริสเตียนพูลิสิตให้กับฟิลิเป้คูตินโญ่ คูตินโญ่ไหลแก่ฮาคิมซีเอ็กล้ำหน้าครับโอ้โห แม่ แล้วคริสเตียนพูลิสิตออกครับแล้วเอาทางด้านคาร์ลัมฮัสสันโอดอยลงมาแทนครับ บอกเลยว่าโอดอยนี่อนาคต เป็นนักเตะอนาคตใหม่ของเชลซีเลยนะครับ ยุคใหม่เจนใหม่นั่นเองนะครับผม และฟอร์มต้องก้าวไกลกระโดดแน่นอนครับสำหรับทางด้านคาร์ลัมฮัสสันโอดอยครับเลี้ยงอย่างเดียวเขาไม่เคยยิงเลย <laughs> ติโมไวเนอร์สให้กับทางด้านโมซาร่า ไวนันดุมส์ ไวนันดุมมาที่ แอนเดอร์สัน เทรนอาโนครับไม่ใช่จอห์นแอนเดอร์สันขออภัยครับ แป้งมันเข้าสมองก็เลยทำให้รวนครับผม <laughs> เกี่ยวอะไรกันไม่เกี่ยว เอาละครับโรเบอร์สันเปิดมาลูกหนีแวนเนอร์ไม่ถึงก็ติดลูดิเกอร์ครับน่าจะรู้แกวรู้แววกันดีครับตีโมแวนเนอร์กับทางด้านลูดิเกอร์เพราะเป็นทีมชาติเยอรมนีด้วยกันนะครับผม โอ้โห
Substitution for Liverpool
แล้วเหมือนมีขยับหรือ เปล่าโอลิเวียชิลูได้พักครับแล้วเอาทางด้านเทรมี่แอบราฮัมลงมาแทน
coming off the pitch, number 14, Mateo Kovacic, coming onto the pitch,
แล้วลิเวอร์พูลทำการขยับตำแหน่งมิดฟิลด์อีกหนึ่งครั้งครับเอา
Roberto Firmino.
ทางด้าน จอร์แดนแฮนสันครับกัปตันทีมไปพักก่อนแล้วเอาทางด้านฟาบิโยลงมาแทนครับ แวนเนอร์ให้มาที่โรเบอร์สัน มาเน่ แวนเนอร์เล่นกับมาเน่มาที่เฟมิโนโรเบโตเฟมิโนยังไม่เปิดครับเฟมิโนเปิดลูกนี้ติดซูม่าครับ
Substitution for Chelsea coming off the pitch,
เชลซีเปลี่ยนเอาจอร์จินโญ่ออกแล้วก็เอาทางด้านมาติโอโควาซิชลงมาแทนส่วนติโมไวเนอร์พักแล้วครับ
number 17, Mateo Kovacic.
เอาท่านมหาเทพรอสแกนมาเตอร์คณะท่านเซอร์ดีวอกโอริกี้ลงมาแทนแล้วครับตอนนี้ ทีมลิเวอร์พูลเป็นชุดที่มีจริงๆนะครับเป็น squad ที่มีจริงๆเลยนะครับผมไม่ได้มโนแต่อย่างใดแล้วนะครับแต่ตอนนี้เชลซียังมีผู้เล่นมโนอยู่หนึ่งคนนั่นคือฟิลิเป้คูตินโญ่ครับ และดูคูตินโญ่ลูกนี้สวยด้วยครับมีพื้นที่ให้กระชากข้างในมีทางด้านเทมี่ อับราฮัม คูตินโญ่ดึงรอฟันได้เปิดมาไม่ดีเท่าไหร่ครับ มาเน่ก็เจอแย่งอีกโควาซิตโอ้โหเชลซีไม่รู้วันนี้กินอะไรมาครับดีดกันทุกคนเลยเปิดมาลูกนี้โอ้โห คาลัมฮัสซันโอโดย มาไหลมาสวยมากครับแล้วเอากวนต้าเปิดโค้งตัดทุกคนมาโอดอยหม่งนิ่มๆเลยครับผมโอ้โห คารามาสันโอดอยทำประตูให้เชลซีขึ้นนำลิเวอร์พูล2-0แล้วครับ แม่ ลิเวอร์พูลครับโอ้โห น่าจะไม่มีใครสนใจคารามาสันโอดอยครับก็ไม่ได้ประกบเหนียวแน่นอะไรขนาดนั้นครับ ทำให้หม่งโล่งๆเลยครับผม โอ้นาทีที่18คริสเตียนโพลิสิตยิงครับนาทีที่68ลงท้ายด้วย8ครับงวดนี้ต้อง 8-8 แล้วครับผม <laughs> โอ้โห ซาร่า เทรนาโนให้กับโกเมสแต่เทมี่อับราฮัมดักได้ครับ เทมี่อับราฮัม ขวามี กวนต้าจะให้เซียกติดทางด้านฟาบินโย ฟันได โอโรเบอร์สัน โอ้ยโรเบโตเฟมิโนวันนี้ตำแหน่งมิดฟิลด์ครับ ทุก EP นะครับผมที่เป็นมโนแมชนะครับลิเวอร์พูลชนะรวดเลยครับ แต่ว่านัดส่งท้ายมโนแมช ใน channel เราคงจะ รักษาฟอร์มดุฟอร์มดันฟอร์มเก่งไม่ได้เลยครับ แล้วดูครับกวนต้าเคลียร์ทิ้งออกกันครับโอ้วันนี้เซซ่าแอสปิริกวนต้าก็ไม่ประมาทครับ
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number 5,
โอ้โห
Georginio Wijnaldum, to be replaced by number 7, James Milner.
ไวนาดุมครับ ถูกเจนคอปเปลี่ยนตัวออกครับแล้วเอาทางด้านเจมส์มิลเนอร์ลงมาแทน มาเน่สั้นไปนิดนึงกองเต้ให้มาที่โอดอย โอดอยมาที่โควาซิช คืนที่โอดอยเชมี่อับราฮัมโอดอยเล่นกับเชมี่อับราฮัมโควาซิชให้กับเชมี่ อับราฮัม คูตินโญ่ให้กับคารามาสันโอดอย โอดอยให้กับฟิลิเป้คูตินโญ่ดึงรอจังหวะเพื่อนเติม จ่ายไม่ได้ครับ โอดิกี้ มาที่ฟาบินโญ่ ฟาบินโญ่มีซาร่าครับสวยครับจังหวะนี้เทรนาโน ให้กับทางด้านเจมส์มิลเนอร์ คืนที่เทรนาโน ฟาบินโญ่ ให้มาที่ซาร่าควายมาที่เจมส์มิลเนอร์คืนที่ซาร่า โมฮัมเหม็ดซาร่ามีพื้นที่ได้เปิดดึงเข้าซ้ายให้กับเทรนอาโน เทรนอาโนลูกนี้เจมส์มิลเนอร์ให้ที่เทรนอาโนดีวอกโอริกี้ในกรอบเขตโทษเปิดมา กวนต้าเคลียร์ทิ้งออกมาก่อน ทางด้านฮาคิมซีเอ็กสวนกลับของเชลซีนะครับมี2คนนะครับซีเอ็กกระชากลูกนี้ซีเอ็กมีพื้นที่ได้เปิดมีเวลาฮาคิมซีเอ็กดึงเข้าซ้ายเปิดมาลูกนี้ติดฟันได้ครับ สวนกลับของลิเวอร์พูลโอริกี้ เฟมิโนให้กับฟาบินโย
Please give a round of applause for today's man of the match, number 28,
มาที่เทรนต์อาร์ โน เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนดึงเข้าซ้ายจ่ายมาที่โกเมสให้กับเจมมิลเนอร์
Azpilicueta.
ดีวอกโอริกี้ โอ้แล้วฟาบิโยเปิดมาให้กับมาเน่ติดกวนต้าครับ กวนต้า เข้ากลางมาที่รูดิเกอร์ให้กับกองเต้สั้นเกินไปแต่ก็แก้ไขได้ดีครับเอ็นโกโรกองเต้ กองเต้ให้กับซีเอ็กหาคิมซีเอ็กจะมีแรงพอที่จะวิ่งไหมกองเต้ให้กับซีเอ็กในข้างในมีฟิลิเป้คูตินโญ่ดึงเข้าซ้ายอีกแล้วครับหาคิมซีเอ็กตอกส้นมาที่กวนต้าเล่นกับซีเอ็กซีเอ็กกระชากมาลูกนี้เอาเลยครับกองเต้ให้กับคูตินโญ่คืนที่กวนต้าเล่นกับซีเอ็กหาคิมซีเอ็กเปิดมาโอ้ดอย ไม่ต้องกรอบ แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาเชลซีชนะลิเวอร์พูลในศึกมโนแมชก็ โอ้โหก็บอกเลยว่าน่าจะถูกใจคอบอลพอสมควรนะครับนัดนี้ก็สนุกมากจริงๆครับ โอ้โหบอกเลยว่ากดดันจริงๆนะกดดันคนพากย์ด้วยครับผม <laughs> ยังไงก็ตามนะครับก็ขอสวัสดี ปีใหม่ไทยทุกท่านด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพกักตัวอยู่บ้านไม่ออกไปไหนนะครับผมช่วยชาติอยู่บ้านดีกว่าครับแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้คุณหมอทุกท่านด้วยครับที่ต้องผ่านวิกฤตไวรัสโคโรนานี้ไปได้นะครับอย่างไงก็ตามขอให้ทุกท่านแข็งแรงนะครับผมสำหรับปีใหม่ไทยยังไงก็ตามครับบอกลาทุกท่านกับมาโนแมชที่เชลซีชนะลิเวอร์พูลในนัดสุดท้ายนะครับ นัดหน้าจะเป็นภาพบอลแบบไหนไปดูกันได้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่นะครับนัดหน้าครับผม See you ใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามช่อง YouTube ZSilver นะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามได้เลย